จากข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงมหาดไทย พบว่าปัจจุบันมีเด็กไทยมากกว่า 1.02 ล้านคน ที่ไม่มีชื่ออยู่ในระบบการศึกษา และในจำนวนนี้มีเด็กมากถึง 394,000 คน ที่ยังอยู่ในช่วงวัยการศึกษาภาคบังคับ และโรงเรียนโชติคุณเกษมบ้านเมืองงาม ก็มีเด็กมากถึง 100 คน ที่ได้หายไปจากห้องเรียน เนื่องจากเด็กบางคนไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงพอ หรือบางคนต้องช่วยผู้ปกครองทำงาน ทำให้พวกเขาหลุดออกจากระบบไป ดังนั้น โรงเรียนโชติคุณเกษมบ้านเมืองงาม จึงได้ดำเนินการติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ ตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง จั๊กเซาะ หยู้เหลา นำโดยนายสัญญาช่างคำมูล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายกมลสิทธาคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีการจัดประชุมวางแผนการดำเนินงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และคณะครู ซึ่งได้วางแผนการดำเนินงานติดตามนักเรียน แยกตามหมู่บ้านและหย่อมบ้านต่างๆ ดังนี้ หมู่บ้านเมืองงามใต้ ประกอบไปด้วยหย่อมบ้านป่าแขม และหย่อมบ้านศพงาม หมู่บ้านเมืองงามเหนือ ประกอบไปด้วยหย่อมบ้านโป่งน้ำร้อน หย่อมบ้านยะผา และหย่อมบ้านกะเหรี่ยงนานาเผ่า หมู่บ้านผาใต้ ประกอบด้วย หย่อมบ้านป่าโหล หย่อมบ้านป่าแอ หย่อมบ้านยะโหล หย่อมบ้านผาแตก และหย่อมบ้านต้นผึ้ง หมู่บ้านห้วยซ่าน ประกอบด้วยหย่อมบ้านห้วยซ่าน และหย่อมบ้านห้วยเต่า ซึ่งคณะกรรมการดำเนินงานได้ติดตามนักเรียนที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาได้ครบทั้ง 100 คน จากการดำเนินการติดตาม พบข้อมูลว่ามีนักเรียนที่ไม่มีแรงจูงใจในการเรียน 7 คน ไม่พบข้อมูล 27 คน แต่งงานมีครอบครัว 9 คน ไม่สะดวกเข้าเรียน 1 คน ประกอบอาชีพแล้ว 22 คน ย้ายตามผู้ปกครอง 3 คน เป็นผู้พิการ 3 คน เสียชีวิต 3 คน จบการศึกษาภาคบังคับแล้ว 3 คน และกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา 7 คน นอกจากนี้ทางโรงเรียนโชติคุณเกษมบ้านเมืองงาม ยังได้รับการติดตามการดำเนินงานโครงการจากกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 โดยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้เข้ามามีบทบาทในการติดตามการปฏิบัติงาน ให้คำแนะนำ และได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีแนวโน้มว่าจะหลุดออกจากระบบการศึกษา เนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์ คณะครูและผู้ที่ร่วมติดตามนักเรียนได้ร่วมกันสะท้อนถึงปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานในหลาย ๆ ด้าน เช่น การสื่อสารกับผู้ปกครองที่ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ หย่อมบ้านบางพื้นที่ห่างไกลและเข้าถึงได้ยาก หรือในบางกรณีที่นักเรียนมีชื่อในทะเบียนบ้าน แต่เมื่อไปติดตามกลับไม่พบตัวตนของนักเรียนในพื้นที่ ทำให้ไม่สามารถระบุได้ว่านักเรียนอยู่ที่ไหน หรือยังมีโอกาสกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือไม่ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ล้วนมีความซับซ้อนและประกอบด้วยหลายปัจจัย แต่ก็มีบทเรียนที่เราสามารถนำไปปรับปรุงเพื่อแก้ปัญหาในอนาคตได้ โดยปรับแนวทางการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการติดตามเชิงรุก ทำงานเชิงรุก และเข้าถึงเด็กๆ ที่มีปัญหาให้เร็วที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะหายไปจากระบบการศึกษาอย่างถาวร ปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาอาจเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก แต่ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน เราจะไม่ปล่อยให้เด็กคนไหนถูกลืม และเราจะทำให้การศึกษากลายเป็นโอกาสที่ทุกคนเข้าถึงได้จริง